สวัสดีครับ คลิปนี้ พาบองดำครับ วันนี้บองดำพามาเที่ยว นี่ครับ ตรูทมครับ เดี๋ยวมาชมว่าจะทมแค่ไหนครับ
มงคลซาวครับจะพาไปซื้อข้าวหลามน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ดำครับวันนี้
วันนี้ วันนี้จะพามงคลซาวไปหาน้องเฟิร์ส พาใครมาบ้างวันนี้
โอ้ต้องพาภรรเมียมาแล้วครับ
พาภรรภรรเมียมา เจ้าหน้าที่การเงิน
<laughs> เจ้าหน้าที่การเงินครับ
ไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยว
ไม่งั้นพังแน่นอนนะ
ครอบครัวพังจะไม่ไปหาน้องเฟิร์ส <laughs> อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
ครับ หยอกหยอกครับหยอกหยอกครับเล่นเล่นครับ
อย่า
เฮ้ยผมลืมเอาแมสมาดิ
โอ้กาแฟร้านกาแฟไม่มีเลยเหรอ
วันนี้พามาชมนี่ครับ
บรรยากาศภายใน
ตรูทม เดี๋ยว ต้องลงชื่อไหม
ไป
ลงไหม
ไม่ต้องลงก็ได้
นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ เดี๋ยวพอดีลืม ลืมเอาแมสมาซื้อแมสก่อน อันเท่าไหร่ครับนี่ หนึ่งสอง สาม สามอันครับ ใส่แมสก่อนครับ วันนี้พาลูกชายมาเที่ยวครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น อ่าเครื่องฉายครับ นี่ครับ โอ้มีฟิล์มอยู่ด้วยฮะ เห็นไหม แจ๋วเลยครับพี่น้อง นี่รุ่นนี้ผมผมยังทันอยู่นะครับเคยได้นั่งดูอยู่ครับ รุ่นฟิล์มนี่ แต่รุ่นต่อไปน่าจะหายากแล้วล่ะครับ อันนี้อะไรเนี่ยร้านตัดผมบ่ นี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวบุรีรัมย์เราครับประโคนชัย ฝั่งนี้ก็เป็นสินค้า ชาวบ้านครับ ผักผักปลอดสารพิษ นี่อะไรนี่ ทองม้วน
ม้วนสดค่ะโตเกียวนึ่งค่ะ
ขายที่นี่นานนานยังเนี่ย
ตั้งแต่เขาเปิดเลยนะคะ
อ๋อตั้งแต่เขาเปิด ครบครับ
เอาไหนเอาอันนี้ไปให้แม่ด้วยป่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นขนมครกครับ
จ้า อันนี้เป็นขนมตดหมานะคะเป็น
น่ารักมากเลย
ค่ะขนมเบอร์ทองขนมตดหมาเป็นชิมดูก่อนนะคะ คล้ายๆขนมจากจ้ะค่ะ ชิมได้ค่ะ เป็นขนมสมุนไพรค่ะ ที่มีขนมตดหมาที่เอาตัวเขาวงกตขึ้นเป็นตัวขนมไทย
อ๋อ
ค่ะขนมไทยโบราณ
อันนี้ขนมอะไรนี่
ลองชิมดูครับมงคลลองชิมดู
ชิมดูได้ค่ะเชิญชิมได้นะคะ
ขนมอะไรนี่
ขนมตดหมาจ้านมบรโพมจ้า
อุ้ย
เวอร์โพมเวอร์โพมรู้จักไหมขนมเวอร์
อ๋อ
จ้ารู้จักไหมคะ
โพมนะ
นี่ไง
นั่นแหละค่ะเป็นเป็นภาษาพื้นบ้านเราก็เวอร์โพม
อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ชิมเราจะลองชิมดูสัก
จ้าคล้ายขนมจากจ้ารสชาติจะแน่นกว่า
ผม
กล้อง
ขนมจากนะคะ
ผมว่า
จะเป็นแบบนี้นะครับ
ทุกวันนี้เด็กไม่รู้จักแน่นอนครับขนมนี้
อ่า เด็กไม่รู้จักค่ะแต่นแต่ที่ตรูทมนี่เด็กวัยรุ่นเริ่มรู้จักแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะเริ่มรู้จักแล้วเริ่มเริ่มเป็นเป็น
นี่ครับสำหรับภาษาพื้นบ้านเราก็เวอร์พอครับ
ชิม ค่ะเป็นบ้านเราพร้อมชิมได้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
ขนมตดหมา
เหม็นไหมลองชิมดูสิ
แจ๋ว
ไม่เหม็นค่ะ
ไม่เหมือนเลย
เพราะกว่าจะได้มาเป็นขนมต้องทำหลายขั้นตอนมากจ้ะ
อืม
ก็ทำยังไงบ้างแม่
เฮ้ย
ก็ต้องขุดเอาหัวของตดหมานี่แหละจ้ะมา มาตากหลายวิธีตากก็ต้องมีตากตากได้ระดับไหนมันจะหอมและไม่ขึ้นราไม่ใช่ว่าจะมาทำง่ายๆนะคะ
อืม อืม อร่อยครับท่านผู้ชม
โอ้อร่อยดิ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นขนมตรู
อ่ะ คุณแม่ขายยังไงครับนี่
สามชิ้นยี่สิบบาทค่ะ
เอาผมเอายี่สิบบาทนะแม่
ค่ะ
มันอร่อยกว่าซอมเราเยอะเลย
อร่อยกว่าค่ะทำ
อะไรคือซอม
ทำยากกว่าซอมอีกค่ะ อันนี้สามชิ้นยี่สิบค่ะสี่สิบเราจะได้เจ็ดชิ้นจ้ะเราจะได้
<laughs>
เอายี่สิบบาทป่ะแม่
ค่ะได้ชิมนะคะ
นานไงธนาคารผมอยู่ไหนตอนนี้
ได้ ได้ขนมที่หากินยากครับ
ค่ะ
โอ้หน้าตานะ
อยากทานมาที่ตรูทมนะคะ มีที่เดียวค่ะ
นี่ครับ
โอ้แม่มีตะเบงเก่าเต๋อ
โอ้โห
อาลูกใจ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 
ลูกติดอะไร
อืมเอาลูก
ดูสิค่ะนายพองนายคะนายพอง
ลูกอะไร
อ่าสี่บาท
ขอบคุณค่ะนายพอง
บาท
นายพองเลย
จำ บาทเต็กเต็กมายัว
จำนะฮะโมตบานโยตพเยอเมพเยอโอยเนาะเพราะว่าตัว
บาท
ครับ
นี้เป็นขนมของฝากได้
ครับผม
วันสองวันไม่เสียเพราะว่าตัวตดหมาเป็นเป็นถนอมอาหารจ้ะ
อ๋อ
จ้าดีมากเลยเป็น
โบราณหากินยากนะครับ
นี่ครับ
สมุนไพรที่เขา
ขนมเวอร์พอม
ถนอมอาหารค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาอุดหนุนครับเดี๋ยว
อันนี้อะไรไข่เต่าเหรอ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ไปชมข้างในก่อนครับ
ชิมได้นะคะ
มีหลากหลายนะครับ
อ๋อตรงนี้ก็เป็นไข่เต่าครับ
ไข่เต่าค่ะชิมได้ค่ะ
ไข่เต่ากับ กับเฟรนช์ฟราย นี่ก็ไส้กรอกครับผม
ที่นี่เขาเรียกตำบลอะไรเนี่ย ตำบลอะไรครับ จันดุมเนาะ
จันดุม
เข้าตรงเข้าตรงตรงโค้งจันดุมมาครับ
อำเภอ
ตรูทม มาก็ประมาณ
อ่ะครับ
สามกิโล
เดี๋ยวพาไปชมข้างในตรูทมครับว่ามีอะไรบ้าง
บรรยากาศนะครับภายใน
โอ้มันโบราณดีเนาะก็ทำแบบ
ใช่ครับ
นี่ครับ
บริเวณนี้ก็จะเป็นสวน
แจ๋วมากครับ อู้ อันนี้อะไรนี่ อีร้อยบอก ใช่ไหม เราไปดูไปชมข้างในตรูทมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ เซลฟี่ครับนั่งถ่ายรูป มีสามล้อด้วย บางดำ เคยขี่สามล้อไหม
ยัง
อุ้ย
ถ้าปั่นสามล้อเคยปั่นไหม
สามล้อนี่
เอาเราไปดูดิเอาเราเป็นนายแบบดูหน่อยดิ
<laughs>
เอาเราเป็นนายแบบดูหน่อยดิ
เขาให้ขึ้นไหมนี่
ไหนขึ้นไหนขึ้นเป็นที่ถ่ายรูปขึ้นได้
เดี๋ยว คือไหม
พรีเซนเตอร์ครับดู
เฮ้ย นั่งผิดดิ
เอานั่งฝั่งไหนปั่น
เราต้องนั่งฝั่งนี้ดิเนาะ
นี่พรีเซนเตอร์ครับ
ลาดเลครับลาดเล
เฮ้ยสุดยอด เอา
ที่สุรินทร์ยังมีอยู่ครับนี่
หอมปากหอมคอ
ที่สุรินทร์ยังมีอยู่นะสามล้อนี่
บรรยากาศภายใน
แถวตลาดสดครับ วันนี้ขอบคุณบองดำครับ ที่พามาชมตรูทมครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นที่ปลูก
นี่ครับอันนี้เขาปลูกอะไรนี่
จะปลูกอะไรครับตรงนี้
เขาปลูกต้นไม้ครับ
ต้นไม้บอก ต้นไม้หรือดอกไม้
โอ้ดอกไม้ดอก
<laughs>
ใช่ต้นไม้ละดอกไม้
ปลูกต้นไม้ก็ดีเหมือน
ปลูกต้นไม้
จะปลูกดอกอะไรครับ
ไม่รู้ไอ้ไอ้ ดอกอะไรไม่รู้
อ๋อ
ที่เขาเอาออกจากก่อน
อ๋อ
ครับ อู้ปลาอะไรนี่ อันนี้ตู้อะไรนี่ อันนี้ตู้อะไรนี่ อ๋อ เป็นตู้ จำหน่ายอาหารปลาครับ เขาหยอดกี่บาทสิบบาทเลย นายหยอดยังเอาหยอดไปให้ปลาสิ
แข่งเรือ ในห้วยเนี่ยนะ
นี่ครับวันนี้พา
ปีหนึ่งแล้ว
พา คุณนายมาเที่ยว
อ๋อเขาจะมีแข่งเรือช่วงสงกรานต์
ตรงนี้เหรอ
อ๋อแข่งเรือตรงห้วยนะช่วงสงกรานต์
เขาให้
อ๋อ
เราก็ลองมา
ร้อง
นัก <laughs> โอ้ กระป๋องก็ไม่เอาใส่ป้าติโถ
เอา
โอ้
เอาเราไม่รู้เนาะ
เออ
เฮ้ยมันถอดได้ดิ
อู้ดูปลาเยอะมากเลยครับ
กะโกยลงมาวะ
เออที่เราดอกเตรเตอร์
เออโกยลงมา
พาชมข้างนอกบริเวณรอบๆกันนะครับ
เดี๋ยว เราจะเอาอาหารปลาครับ
อืม
อาหารไปให้ปลา
อ่ะน้องไป
อู้อู้ อ่ะ เห็นไหม มองเห็นปลาไหมนี่
น้องหันมานี่ โดนมา โยนนะโยนใกล้ๆมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมครับ ว่าภายในตรูทมนี้มีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นรถปั่นครับ สาวๆมาออกกำลังกายครับนี่ บรรยากาศครับ บรรยากาศดีมากครับ แจ๋วเลย เอ่อ ตรูทมนี่ตั้งอยู่ที่ ตำบลจันดุมใช่ไหม จันดุมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ อันนี้อันนี้อะไรนี่กระท่อมเลยนี่ กระท่อมปลายนา เฮ้ย มีเพลงด้วยครับ เจ๋วเลย นี่ครับ ถ้าภาษาเขมรเราเรียกว่าโต๊บ แต่ก่อนนี่ชอบ เห็นรถเอ่อนวดข้าวตรงไหนไม่ได้ครับ ไปแล้วครับ <laughs> ไปทำโต๊บนี่แหละครับ เห็นกองฟางไม่ได้ครับ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับกองฟางมีแต่รถเกี่ยวข้าว ส่วนน้อยแล้วครับที่จะเป็นรถนวดข้าว นี่ครับ อ่า นี่ครับที่เขาเรียกว่าตรูทมนี่แหละ ใช่ไหมนี่ นี่ใช่ไหมสัญลักษณ์ตรูทมนี่ นี่ครับ นี่ไงตรูทม ถ้าได้จักรยานในฟิลิปนะ เจ๋วเลย อันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้จระเข้เลยเนาะ
เท่ป่ะ
อ่ะ <laughs> นี่ครับ ตรูทม เป็นครั้งแรกครับที่ผมมานี่ ผมไม่เคยมานะ